อบบ่ายให้นะพี่นะ ตัวไหนหลุดจองตัวไหนว่างจากจองเดี๋ยวหนูมาต่อรอบบ่ายให้แพนด้าเปิดจองวันที่13สิงหาค่ะพี่ นะคะแพนด้าเปิดจองวันที่13สิงหางานเวียดนามเดี๋ยวรอเจอกันในไลฟ์งานเวียดนามเดี๋ยวรอเจอกันในไลฟ์เวียดนามงานมือหนึ่งนะคะงานหัวขายปีก เดี๋ยวรอเจอกันในไลฟ์สดได้เลย นะคะเดี๋ยวรอเจอกันในไลฟ์สดได้
ขอฝั่งนู้นได้ปะ
อ่ะโชว์ได้เลยลูกอันนี้มาแฟชั่นเอ้ยไม่ใช่แฟชั่นชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่บ้างนะลูกค้า ชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่นะงาน45กิโล นะคะงาน45กิโลนะลูกค้านะชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่หาก่อน นี่ราคาอยู่ที่กระสอบละ 2,900 บาทอุ้ยถูกนะ งานจีนนะพี่ ให้ดูก่อน one piece
เฮ้ยชุดว่ายน้ำ
two piece กางเกงว่ายน้ำ
แต่ในบังเลย
นะคะงานแฟชั่นประมาณนี้ ให้ดูเลยนะจะเน้นผ้าใหม่เหมือนเดิมค่ะงานจีนจะเน้นผ้าใหม่ป้ายห้อยงานผ้าสภาพดีนะ จะเน้นประมาณนี้เหมือนเดิมเน้นแฟชั่นจะไม่ค่อยติดงานป้ายงานแบรนด์นะพี่ นะคะให้ดูสไตล์งานก่อน 2,900 บาทอุ้ย
แบบนี้ที่เขากำลังฮิต
บาบนงานป้ายเหรอป้ายของอะไร
ที่เขากำลังฮิตกันอะ
พวกแบบแม่ไปลุ้นซาฟู ชีอิน งานจีนนะ ลูกค้าเสื้อว่ายน้ำบาบนบาล่างมิกเลยลูกค้าเน้นสภาพดีลูกค้า ราคา 2,900 บาทนะคะใครมองหาชุดว่ายน้ำอยู่อะพี่ นะโกดนี่ไม่ได้มาเติมสักทีโกดน่าจะถึงอาทิตย์หน้านะลูกค้า ชุดว่ายน้ำโกดก็ขายดี
พี่ลุ้นวิ่งโคตรเหมือนว่ะ
โอ้โหเยอะมากลูกค้า ลูกรีวิวบอใบไม้78ค่ะ 2,900 ส่งฟรี ชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่นะลูกค้าเป็นงานผู้ใหญ่ล้วนเพราะว่าถ้าเด็กจะแยกให้เลย งานเด็กจะแยกให้เลยนะใครไม่ชอบงานติดผู้ใหญ่เอ้ยไม่ชอบงานติดเด็กไม่ชอบติดงานเด็กไม่ได้ขายงานเด็กงานเด็กไปไม่ได้นะคะตัวนี้แยกให้เรียบร้อยค่ะพี่ 2,900 บาทส่งฟรีนะ เสื้อเชิ้ตล้วนจะยังไม่มีเลยค่ะพี่ธัญพรแต่ว่าปกติก็ลุ้นได้จากพวกส 059 เสื้อแฟชั่นรวมวัยได้เลยนะ มันจะมีติดเชิ้ตปนไปอยู่แล้วค่ะพี่นะคะ มีแนวแฟชั่นปนด้วย เดี๋ยวรอบบ่ายนะ รอบบ่ายหนูมาเปิดให้ 059 นะคะ มีตัวไหนอีกเสื้อยืดผู้หญิงไปแล้วนะพี่จ๋ายืดสีหญิงสวยมาก เดี๋ยวพี่สัสิวันดูไลฟ์เนี้ยย้อนหลังได้เลยนะคะ 3SSV ค่ะพี่สวยมากถ้าชอบสไตล์ oversize เยอะๆ สกรีนเยอะๆ สีสด สกรีนการ์ตูนนะ 3SSV ป้าย RED เลยเชียร์มากๆ 3,200 บาท นะคะ อุ้ยนี่เราก็เปิดงาน test ไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะพี่ เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งเดี๋ยวพลอยมาต่อให้รอบบ่ายลูกค้า เดี๋ยวมาต่อให้รอบบ่าย เดี๋ยวขอไปเคลียร์บิลลูกค้า บางส่วนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาเปิด test ให้รอบบ่าย แล้วก็พรุ่งนี้รับของหรือว่าส่งลาล่ามูฟจะเป็นเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะพี่ บ่ายโมงเป็นต้นไปนะ ตอนเช้าหนูเลี้ยงพระนะแม่ <laughs> เช้าหนูเลี้ยงพระมานะ ใครอยากมาฟังพระมา ทำบุญกับที่โกดังก็แวะมาได้ค่ะช่วงเช้า <laughs> นะแวะมาได้ <laughs> แวะมาได้เลย มีหมวกด้วยชุดว่ายน้ำนะคะ จะมี one piece two piece บาบนบาล่าง งานเซ็ตงานไม่เซ็ตนะ งานกางเกงว่ายน้ำผู้ชาย เสื้อว่ายน้ำแล้วก็จะเป็นหมวกค่ะ หมวกว่ายน้ำจะปนด้วย นะคะ ราคายกสอบ 45 โล เน้นผ้าใหม่นะพี่ยางตายจะน้อยค่ะ ถ้าใครอยากได้แบบล็อตตู้ใหม่ๆเนี่ยเพิ่งลงมาเอาได้เลย นะคะ มาเอาได้เลยพี่เบสบอลเดี๋ยวเป็นรอบบ่ายได้ไหมพี่ออม เป็นรอบบ่ายนะ เดี๋ยวหนูมาต่อให้ รอบเช้าขอแวะไปทานข้าวก่อน เดี๋ยวแวะไปทานข้าวแวะให้พี่ๆชาร์จแบตก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหนูโพสต์แจ้งเวลาอีกรอบว่าไลฟ์ประมาณกี่โมงนะพี่นะ แต่วันนี้หนูมาไลฟ์แน่นอนกะว่าจะไลฟ์สักยิงยาวเลยอะนะกะจะไลฟ์ตู้เลสช่วงถึงช่วงประมาณแบบช่วงค่ำเลย ลูกค้ายืดเด็กโต อเมริกาเลยค่ะพี่ตอนนี้จัดโปรอยู่นะ331หนูจัดโปรอยู่ด้วยนะพี่แต่หนูไม่แน่ใจราคาเดี๋ยวหนูเช็คราคากับ ทางหลังบ้านให้ได้ไหม นะคะพี่พลอยวัชรินนะพี่พัชริน เสื้อยืดเด็กมันถ้ายืดเด็กอเมริกายืดเด็กโตหนูจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทพี่ 45 กิโลอุ้ยสวยแซ่บเกินชุดว่ายน้ำแนวใด นะ คร่าวๆนะลูกค้าชุดว่ายน้ำคนโตประมาณนี้ผ้าดีแม่ ใหม่เยอะนะคะ มีบาร์บนด้วยบาร์ล่างเป็นงานเซ็ตแต่ว่าที่เห็นออกเยอะอะเป็นงาน one piece นะแม่ one piece ออกเยอะนะกางเกงว่ายน้ำก็ออกเยอะ ใครชอบมาเอาใครชอบมาเอาของป้ายเลส ใครชอบมาเอานะของป้ายเลสนะลูกค้า ชุดว่ายน้ำประมาณนี้นะเดี๋ยวหนูไปต่องานแจ็คเก็ตกันหนาวผู้หญิง เดี๋ยวต่อแจ็คเก็ตกันหนาวผู้หญิงอีกหนึ่งรุ่นลูกค้า อันนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเหมือนกันจ้ะ
พี่ดูหัวร้อนดิ
พี่มันเข้ากล้องเลย
<laughs> อุ้มได้ไหมอุ้มมาได้ไหมน่ะ ไม่หมดไม่หมดเดี๋ยวมาสองรอบ มาเก็บงานชุดว่ายน้ำเลยลูกเดี๋ยวไปต่องานตัวถัดไปกันค่ะพี่ๆตัวสุดท้ายของรอบเช้านะแจ็ค